Moonlight Blade เกมมือถือจีนภาพสวย เหมาะสำหรับคนวัยทำงาน เพราะใช้เวลาเล่นต่อวันไม่ถึง 30 นาที นอกจากอาชีพหลักแล้วเกมยังมีระบบอาชีพรองอีกด้วย ซึ่งบางอาชีพรองนั้นต้องตั้งตี้เพื่อทำภารกิจ และบางวันคุณอาจจะยุ่งมากทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ คนเพิ่งเลิกงานนะดิ แล้วตอนนี้5 ทุ่มอะจะมีใครจับกุมกับหนูไหมอะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือให้จับเลยนะคะ5 ทุ่มหลอก ถ้าเป็นเล่นไปอีดอกแต่ไม่มีคนมาจับกับเรานะครับตอนนี้เพราะมันต้องอย่างต่ำอ่ะ3 คนนะดิดูดีขนาดตั้งทีมเลยไม่เคยตั้งทีมเลยตอนนี้มันเศร้าปะเพราะงานคือเงินเงินคืองาน ถึงท่านจะเป็นจอมยุทธที่เก่งกาจแต่บางภารกิจท่านก็ไม่สามารถฟันฝ่าด้วยตัวคนเดียวได้ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน dungeon หรือทำภารกิจง่ายๆอย่างอาชีพรองเป็นต้น ซึ่งบางครั้งการหาสหายเดินทางก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ปีครับ ในนี้มันน่าจะพูดได้นะแบบพูดออกไปเลย ช่วยมาตั้งทีมกับกูหน่อยอย่างเงี้ย ช่วยหนูด้วยไม่ได้อีกต้องเป็นผู้หญิง
ช่วยมาลง มือเปล่ากับหนูหน่อยค่ะหนูไปคนเดียวไม่ได้ค่ะมันต้องตั้งทีม3 คน
โป๊ปะไม่โป๊หรอกเนาะเขาไม่รู้ เพราะ Moonlight Blade ไม่ได้เป็นเกมที่มีดีแค่ภาพสวย แต่ยังเข้าอกเข้าใจคนทำงานอีกด้วย วันนี้ผมและน้องลูกอมจะมาแนะนำระบบที่ช่วยเหลือผู้เล่นที่ไม่มีเวลาเล่นอาชีพรอง หรือหาทีมเล่นอาชีพรองไม่ได้กันครับก่อนอื่นผมมาขอแนะนำระบบใหม่ล่าสุดก่อน ตอนนี้นะครับผู้เล่นสามารถไปที่ร้านค้านะครับ กดที่สมบัตินะครับ จะมีให้กดสีย้อมอยู่นะครับทุกคนก็จะมี 2 อันเนาะอันนี้กับอันนี้นะครับผมจะเห็นว่ามีผู้เล่นหลายคนเริ่มย้อมสีกันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปกดลองกันได้นะครับ ก็มาที่หน้าตู้เสื้อผ้านะครับถ้าไหนเป็นแบบว่าฟังก์ชันที่ย้อมได้เฉพาะบางส่วนนะครับ ก็คลิกที่ส่วนนั้นแล้วกดย้อมสีนะครับผมราคาก็ไม่ได้แพงครับ บางอันสามารถใช้ตั๋วฟ้าฟรีในการซื้อได้ด้วย อย่าลืมไปทดลองเล่นทดลองใช้กันนะครับ
ดีจ้าน้องลูกอมเองจ้าขายของเสร็จแล้วเหรอนางตัวดี
มันก็ต้องนิดหนึ่งปะเข้าเรื่องเลยเหอะ
ที่อย่างนี้นะทำมันเล่นระบบที่เราจะเรียนรู้วันนี้เรียกว่าระบบคู่หูสำรวจหรือระบบผดุงธรรม
ว้าว
ปลอมมากเลยค่ะอีเวนซึ่งระบบนี้นะคะข้อดีของมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องเล่นอาชีพรองเลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาไปการทำภารกิจเพียงแค่คลิกไม่กี่คลิกก็เหมือนเราทำอาชีพรองเสร็จไปหมดแล้วค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูระบบคร่าวๆกันเลยค่ะจากนางตัวดี
ชอบระบบอีนี้มากเลยนะทุกคนคู่หูสำรวจอะเพราะว่าอะไรคือบางทีอะเรามีเงินใช่ไหมเราก็กดใช้อียาพื้นพลังใช่ไหมเราใช้มากไปไงจะให้มากดมือปราบอย่างเดียวก็ไม่ใช่ไง แบบ ตั้งทีมเอยอะไรเอยบางทีเขาก็ไม่เล่นกับเราอีกจะคุ้มกันก็คือวิ่งบาไปดิทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปตกปลาก็ตกจนมือหงิกอยู่นะคะ คู่หูสำรวจเนี่ยมันทำให้เราแบบว่าทำภารกิจของอาชีพรองอ่ะได้หลากหลายเนาะหรือว่าจะไปเน้นย้ำอะไรก็ได้นะถ้ามีคู่หูเพียงพอนะครับก็คือสามารถช่วยผู้เล่นประหยัดเวลาได้เยอะเลยคือเยี่ยม ใครคิดคือเยี่ยม เนี่ยแล้วถ้าสมมติปลด72ใช่ปะฉันก็คือส่งไปสำรวจฉ่ำเลยคุณผู้ชม เพิ่มเติมนะครับระบบคู่หูสำรวจเนี่ยคือการส่งตัวละครคู่หูของเรา หรือตัวกาชานั่นเอง ออกผจญภัยในอาชีพรองในด้านต่างๆ ซึ่งการส่งคู่หูออกไปสำรวจนั้นต้องดูด้วยว่าตัวละครตัวนั้นเชี่ยวชาญทางด้านไหน และเลเวลอย่างต่ำคือเท่าไหร่ด้วย หากเงื่อนไขครบก็สามารถส่งออกไปสำรวจในอาชีพรองในด้านต่างๆ
Okay.
ได้ ดูง่ายๆคือสำรวจอันไหนที่ผ่านเงื่อนไขก็จะไม่เป็นสีเทาครับและถ้าอันไหนระบบแนะนำก็จะมีสีเขียวแนะนำขึ้นมาด้วย ซึ่งหมายความว่าคู่หูของเราทำอาชีพรองนั้นได้ดีนั่นเอง โดยหากเพื่อนๆต้องการรู้ว่าคู่หูแต่ละตัวนั้นชำนาญทางด้านไหนเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปกดที่คู่หู กดที่โปรไฟล์ของคู่หู ก็จะสามารถเห็นได้แล้วครับว่าแต่ละตัวชำนาญทางด้านไหน สิ่งที่เราต้องทำก็เพียงแค่เลือกคู่หูของเราที่ต้องการออกไปประจนภัย แล้วก็รอเวลาครับ เมื่อครบกำหนดแล้วก็จะได้รับรางวัลต่างๆ รวมถึงทักษะ skill อาชีพรองต่างๆด้วยนะ แนะนำว่าให้เลือกอาชีพรองที่จำเป็นจะต้องตั้งตี้ครับ หรืออาชีพรองที่เราอยากจะเพิ่มพัฒนาเลเวล ยกตัวอย่างเช่นอาชีพมือปราบ เพื่อนๆสามารถพัฒนาเลเวลอาชีพมือปราบโดยที่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องตั้งตี้เลยครับ และหากเพื่อนๆทำภารกิจของอาชีพรอง อีกทั้งยังส่งคู่หูสำรวจไปทำอาชีพรองนั้นอีก ก็ยิ่งทำให้เพื่อนๆพัฒนาเลเวลของอาชีพรองนั้นได้ไวแบบทวีคูณอีกด้วย
Let it go Let it go มาแล้วล่ะคะ โทษทีค่ะ เมื่อกี้ซ้อมเป็นเอลซ่า ให้มันเหมาะกับชุดนิดนึง จบแล้วเนาะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอตัวไปเล่นเกม Moonlight Blade ก่อนละ ไปต่อแหลกันค่ะ
จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ หรือว่าถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ถ้าอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกนกกันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นนกหนับหนุนหรือนกดุบหนับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done.